พลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบชิ้นส่วนโลหะตกจากฟ้าบริเวณพื้นที่ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษว่าเป็นชิ้นส่วนใดของกระสวยอวกาศพร้อมปฏิเสธไทยยิงเครื่องบินสอดแนมตกและไม่มีคำสั่งให้ยิงเครื่องบินสอดแนมดังกล่าวด้านแม่ทัพภาคที่สองกล่าวว่าบรรยากาศตามแนวชายแดนไทยกัมพูชายังเรียบร้อยดีส่วนชิ้นส่วนอากาศยานที่ตกลงจากท้องฟ้าวันนี้สรุปได้ว่าเป็นชิ้นส่วนดาวเทียมของจีนแต่ขณะนี้กองทัพไทยยังไม่ได้ทำหนังสือสอบถาม ที่ประชุมใหญ่พรรคชาติไทยพัฒนามีมติเห็นชอบให้นายชุมพลศิลปอาชาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคตามเดิมส่วนกรรมการบริหารพรรคยังคงเป็นชุดเดิมรองหัวหน้าพรรคคือนายถาวรจำปาเงินและนายสมชายเชื้อจอหอส่วนนายวัชระกนิกายังคงเป็นโฆษกพรรคทั้งนี้จะต้องส่งรายชื่อคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งรับรองภายใน สามสิบ วัน พลตรีสนั่นขจรประสาทประธานที่ปรึกษาพรรคชาติไทยพัฒนาสนับสนุนแนวทางการสร้างความปรองดองของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อความปรองดองแห่งชาติหรือคอปและคณะกรรมการสร้างความปรองดองทุกชุดแต่กังวลว่าอาจจะไม่สำเร็จเพราะยังไม่มีส่วนร่วมจากภาคประชาชนส่วนการศึกษาของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางสร้างความปรองดองแห่งชาติสภาผู้แทนราษฎรเห็นว่ายังไม่ครอบคลุมทุกกลุ่มทั้งนี้อยากให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมกำหนดแนวทางการปรองดองขณะเดียวกันเห็นว่าเร็วเกินไปที่จะพูดถึงเรื่องนิรโทษกรรมโดยยืนยันพรรคชาติไทยพัฒนาจะเดินหน้าสร้างความปรองดองต่อไป สมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทยตั้งฉายาให้ตำรวจและบุคคลในข่าวอาชญากรรมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติฉายาหน่วยงานเวรคืนพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฉายารถด่วนขบวนสุดท้ายร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีฉายาสารวัตรนักใบ้คำพลตำรวจโทวินัยทองสองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลฉายามือปราบผีพนันนายธาริศเพ็งดิตอธิบดี ดี เอส ไอ ฉายาไฟฟ้ากระแสสลับและนายดำรงพิเดชอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชฉายาเพชฌฆาตรีสอร์ทเนื่องจากลุยแหลกปกป้องพื้นที่สาธารณะไม่ให้นายทุนบุกรุกทำรีสอร์ทในพื้นที่อุทยาน